เข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คอลัมน์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณ พบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ซึ่งคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีคำแนะนำการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ซึ่งเป็นการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ นี่แหละค่ะจะส่งผลทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดภัยจากโรคต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะดูดี smart ตลอดกาลด้วย วิธีการที่คุณหมอแนะนำเราก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีคำแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้ถึงความทันสมัยของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ในเวลานี้ถือเป็นตัวช่วย เพื่อทำให้เราเนี่ยดูดีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไปตลอดกาลเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณหมอจะมาให้คำแนะนำเพราะว่าหลายคนสอบถามกันมาว่า การฉีดวัคซีนแบบไขว้เนี่ยจะช่วยป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้มากน้อยขนาดไหน ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์รวรรณนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนจะถามเรื่องวัคซีนว่ามีความสำคัญอย่างไร แล้วควรจะให้เมื่อไหร่ แล้วมันสูตรไขว้กับไม่ไขว้จะช่วยให้เรา สามารถป้องกันตนเองจากโควิดที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาได้หรือไม่นะคะ ตอนนี้เราเนื่องจากเรื่องนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ตลอดนะคะ เท่าที่งานวิจัยที่ออกมาแล้วก็ตีพิมพ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันในในวงการเนี่ยก็จะพูดถึงว่าการให้วัคซีนเนี่ยควรจะใช้สูตรไขว้ค่ะ เพราะพบว่าการให้สูตรไขว้เนี่ยจะทำให้เพิ่มภูมิต้านทานได้สูงกว่า เขามีการวัดมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็สูตรไขว้ไม่ว่าจะเป็น ไขว้จากตอนแรกๆเป็นใครที่เคยฉีดเชื้อตายมาแล้ว เช่นซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ยหลังจากสองเข็มไขว้เข็มที่สามก็สำคัญมากต้องเปลี่ยนค่ะควรจะเป็นสูตรอาจจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ย จากเข็มสามเนี่ยปัจจุบันก็ยังเน้นให้เน้นย้ำให้มีเข็มสี่ด้วย โดยเฉพาะคนที่สูงอายุและมีโรคเรื้อรังอยู่ เป็นคนที่ ไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะเน้นเรื่องต้องให้เข็มสามเนี่ย เดิมเราบอกว่าเข็มสามเว้นไปที่ สามถึงหก เดือน ปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยออกมาแล้ว ถ้าคนที่ภูมิต่ำ โดยเฉพาะที่วัด เอ็น เค เซลล์ออกมาต่ำเนี่ยต้องให้ที่ สาม เดือนเลยค่ะนะคะ แล้วก็ สาม เดือน นานที่สุดไม่ให้เกิน หก เดือนต้องให้แล้ว เพราะว่าจากที่เช็คเนี่ยภูมิมันลดลงเร็วมาก แล้วโดยเฉพาะเอ่อเขาพบว่าการให้สูตรไขว้เนี่ยจะช่วยป้องกันเอ่อไวรัสที่มีการแปรผันได้ดีกว่าค่ะ ก็ทุกคนตอนนี้ก็ กังวลเรื่อง side effect ของวัคซีนด้วย แต่เมื่อเมื่อเราติดตามมาพอระยะหนึ่งพอสมควรเราก็จะเห็นว่า ประเทศที่ได้รับการฉีดเนี่ย พบว่า จำนวนประชากรฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะจำนวนประชากรก็ลดลงที่ติด แล้วก็ตายน้อยลงเพราะทำให้ เราจากสถิตินี้เราก็ มั่นใจได้ว่าวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์จริงค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ